เฮ้ยโหลด Minecraft กันดีกว่า โอเค อืมเน็ตกากเอ้า เฮ้ยทำไมมันวนมาหน้าเดิมอ่ะ เฮ้ เรามาดูกันดีกว่า อืมสี่สามสองหนึ่ง อ่ะ กดต่อไปดีกว่า อืม ทำไมมันโหลดนานผิดปกตินะ อืม อาจจะอะ YouTube เอ้ย <coughs> Mediafire เกิดอะไรขึ้น ปกติจะกดเป็นกดดาวน์โหลดไม่ใช่เหรอ โอเคนะก็ สำหรับวันนี้ใครรู้นะครับ ก็ใครรู้วิธีแบบ แก้นะครับ กดแบบมาตรงนี้แล้วมันมาหน้าแบบนี้ครับ ใครรู้วิธีแก้นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะผมก็อยากโหลด Minecraft แล้ว ตอนนี้ไม่มี Minecraft มาเล่นเลย นะครับ โอเคก็ เสียงผมอาจจะดูแปลกๆนะ เพราะเนื่องจากเสียงแหบนะครับ โอเค <coughs> โอเค นะครับ ก็ ช่วยบอกกันหน่อยนะครับ ใต้ล่างคลิปเลยคอมเมนต์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงเป็นไฟล์ดาวน์โหลดบล็อกบล็อกเก็ตนะครับ The file you attempt อืมให้ ให้ผู้สนับสนุนเหรอ ดูเหรอ ก็ใครรู้วิธีก็ช่วยบอกหน่อยนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ผมคัดลอกลิงก์ไว้ให้เลยดีกว่านะเรื่องแบบนี้ครับ ใครรู้วิธีแก้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ขอร้อง